ทุกคนตอนนี้ซันอยู่ที่บริเวณ ท่าเรือของวัดดอนหวายนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศ แม่น้ำหน้าวัด โอ้โห ปลาแบบเยอะมากอะเมื่อกี้ให้อาหารปลาไปแล้ว คือตอนนี้เหมือนดูไม่เยอะนะพอโยนอาหารไปปุ๊บ ขึ้นมาเต็มเลย ดูบรรยากาศบรรยากาศดีมากเลยอะถ้ามีบ้านริมน้ำอาจจะต้องสร้างบ้านสูงหน่อยเนาะ คือตอนนี้บ้านหลังเนี้ยอาจจะไม่ท่วมแต่บ้านหลังนู้นอะ เหมือนเตี้ยลงไปหน่อยหนึ่งนะ หรือว่าเขาฝั่งนู้นเขาน่าจะมีที่กั้นเขาน่าจะมีรั้วกั้นอะไรอยู่หรือปะ มันก็เลยไม่ท่วมหลังนู้น นี่ มีแพ อันนี้จะเป็นแบบแพร้านอาหารแพของกินอะไรเงี้ยนะแต่ว่าน้ำก็อาจจะสูงหน่อยหนึ่งนะทุกคนช่วงนี้คือน้ำคือถ้าขึ้นไปถึงนู้นก็คือไหลไปข้างนอกแล้วนะ <laughs> นี่คือยังเหลืออีกประมาณแบบ3ขั้นนะ3ขั้นถ้าท่วมขั้น3ขั้นนี้ไปแล้วก็ท่วมไปหมดละ นี่ บรรยากาศแบบ ท่าเรือบรรยากาศ วัดดอนหวาย ด้านในก็จะเป็นตลาดนะครับ วัดดอนหวายตำบลบางกระทึกอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับ น้องนกก็เยอะกัน มีทางเข้าตลาด เดี๋ยวพามาดูทางนี้เห็นไหม <laughs> ก่อนมันจะแบบเป็นทางเดินลงไป เดินลงไปแล้วไปให้อาหารไปหาอาหารข้างล่างนู้น ตอนนี้ก็คือไม่ต้องเลยยืนอยู่ตรงนี้ก็ให้อาหารได้เลยนี่เพราะว่าน้ำมันขึ้นมาถึงตรงนี้แล้ว โอ้ เป๊ะมาก ทุกคนสวยมากเลยเนี่ยตรงนี้แบบมัน บรรยากาศมันดีมากเลยนะ คือมันมาเดินอยู่มันยืนดูแล้วก็คือแบบว่าเนี่ยเห็นไหม มันก็จะเป็นแบบแม่น้ำไหลไปแล้วก็เห็นน้ำเห็นแบบคลื่นน้ำหน่อยๆตรงนู้นก็คือจะเป็นแบบบรรยากาศเป็นป่าเป็น ต้นมะพร้าวป่ามะพร้าวมีบ้านริมน้ำอะไรเงี้ย มันมายืนชมแล้วแบบมันฟินดีเนาะเฮ้ยนกทำรังเหรอวันนั้นอะ นี่มีกาแกแกแก แก ไก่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 เลยว่ะ เอ้ย บรรยากาศดีว่ะเดี๋ยวเราเดินไปจากนู้น เดินไปดู เมื่อกี้ คุณลุงแบบ ขับเรือมาจากฝั่งนู้นข้ามมาด้านนี้ นี่ตลาดน้ำวัดดอนหวาย ถ้าเราจะไปแล้วก็คือเดินไปนี้แล้วก็ลัดออกไปตรง รถไปขึ้นรถเมล์ได้เลย เดี๋ยวทิ้งขยะกัน โอ้โหบรรยากาศแบบ ริมน้ำ เย็นๆนี่ใครซื้อของแล้วก็มานั่งกินตรงนี้ได้นะ เนี่ยก็จะมีแบบที่นั่งให้ ปกติอะ ท่าเรือมันก็จะแบบลงไปด้านล่างใช่ไหมเอนลงไปด้านล่างตอนนี้คือลอยขึ้นแล้วนะแล้วขึ้นสุดแล้วนะสุดเสาตรงนู้นแล้วเห็นไหม <laughs> มันสุดเสาแล้วถ้าขึ้นอีกนี่คือหลุดออกจากเสาแล้วนะ เพราะว่าสุดแล้ว สุดยอด ประมาณนี้แหละ เนี่ย บรรยากาศ ดีดี วันนี้เป็นแบบศาล น่าจะเป็นศาลเจ้าแม่กวนอิมนะอยู่ด้านหลัง อันนี้เป็นศาลเจ้าแม่กวนอิม เดี๋ยวมาดูด้านนี้โอ้อันนี้เป็นน้ำเหรอ โอ้ น้ำมาจากไหนอะ น้ำมาจาก ประชาชนบ้านเรือนประชาชนทั่วไปนี่เหรอ นี่ ออกมาแบบจากทางนี้ ปื๊ดแล้วก็ออกมานี่ โอ้ มันสูงมากเลยอะน้ำอะ บ้านหลังนั้นไม่ท่วมใช่ไหม หรือว่าท่วม หรือท่วมหรือขึ้นอยู่ชั้นสองแล้วอะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย มีคนไหม อันนี้แพสินสมุทรเอ้ยเราเคยมากินข้าวอยู่ตรงนี้อยู่นะ คือแบบว่า ปลาแล้วปลาเยอะมากอะ ปลาเยอะ <laughs> ปลาเยอะมาก ดูบรรยากาศเนาะ ดีบรรยากาศดีมากเลย เอามาทำไมกัน เอ้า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  เอ้า เธอมาเดินวนอะไรตรงนี้ล่ะไปแล้ว ให้ดูบรรยากาศ สบายๆเพื่อใครแบบว่า อยู่ระหว่างการทำงานเนาะนั่งอยู่ที่บ้านนั่งอยู่แบบในห้องหรือว่าอาจจะแบบว่าทำงานแบบ จากทำงานกลับบ้านจากทำงานกลับบ้านอะไรเงี้ยแล้วเราก็จะได้เห็นแบบวิวบรรยากาศแบบนี้มันก็จะแบบ ทำให้เรา สบายใจนะเวลาแบบว่าเราเห็นอะไรแบบนี้เนาะ มันก็จะแบบสบายสบายเพราะว่าเขาเรียกว่ามาเสพธรรมชาตินะ ถ้าเข้าป่าก็เสพป่าอันนี้ก็จะเป็นแบบเสพแม่น้ำเงี้ย ดู ป่าเยอะมากเลยแต่ว่าอาหารหมดแล้วไง ดูตรงนู้นแบบมีต้นมะพร้าวเยอะแยะเลยอ่ะ เดี๋ยวลองไปเดินดูตรงนี้กันเดินไปให้สุดทางเพราะเดี๋ยวเราเดินออกไปนอกวัด เขามีแพ อาหารเยอะแยะเลยนะ ใครมาที่วัดก็ ไปแพได้อันนี้คือ เหมือนแบบ ทางลงเรือ แต่ว่า ตรงนี้น้ำท่วมหน่อยนึงเนาะ มีแพตรงนี้ กินข้าวที่แพตรงนี้ได้ โอ้โห สุดยอดเลยอะ น้ำสูงมาก บรรยากาศ วัดดอนหวายนะครับ ลองเดินอ๋อตอนนี้ก็ มีร้านข้าวแต่ว่าวันนี้มัน คนอาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เฮ้ยน้องหมา แล้วหมาก็เป็นอะไรก็ไม่รู้เนาะ คือชอบนอนตากแดด เห็นหลายตัวแล้ว แดดร้อนๆเนี่ยคือมานอนตากแดด มาอบผิว เดี๋ยวเดินย้อน เดินไปทางนี้ ฝั่งนี้เหมือนจะไม่ค่อยมีอะไร แต่ว่าเราไปฝั่งนู้นไม่ได้นะเพราะว่ามันสุดแค่ตรงนี้แหละ ของวัดอะตรงนู้นก็เป็นบ้านคน แล้วก็ตรงตลาดก็คือน้ำท่วม ไม่ใช่น้ำท่วมหรอกเวลาน้ำขึ้นอะมันก็จะแบบว่ามีน้ำท่วมขังนิดหน่อย พอตอนเช้าน้ำก็ลงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ สบายๆพามาดูเนี่ยชอบบรรยากาศ โซช่วงเนี้ยเนี่ย ช่วงแบบบรรยากาศอย่างเงี้ยแบบเห็นไหมเป็นคุ้งน้ำหมูถ้าแบบได้นั่งเรือเนาะ ยิงยาวฟืดเงี้ย ยาวไปนู่นเนาะ น่าสนุกอยู่นะ คือใครมีเรือใหญ่เนี่ยทำเป็นเรือท่องเที่ยวได้นะ เริ่มตั้งแต่นู้นเลย วัดไร่ขิง ลงเรือวัดไร่ขิงแล้วก็ยาวไปเลยยาวมาวัดอันนี้แล้วก็ยาวไปนู่นออกไปนู่นเลยแล้วค่อยตีกลับมาอะไรเงี้ย ถ้ามีเดี๋ยวมานั่ง <laughs> ถ้ามีแบบว่าเรือท่องเที่ยวแต่ว่าขอเป็นเรือใหญ่นะ <laughs> ไม่เอาเรือเล็ก <laughs> กลัว อันนี้คือเขากำลังสร้างต่างๆอยู่เนาะแล้วก็อาจจะไม่ได้ไปตรงนี้หรอก เดินย้อนกลับ เจ้าแม่กวนอิม เจ้าแม่กวนอิม องค์ใหญ่ อยู่ตรงนี้ อ๋อมันเดินอ้อมมาตรงนี้ได้ ดูดิ ขึ้นมาถึงนี้แล้วอะ อุ้ยดอกไม้สวยจังเลย นี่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 ให้ดูตรงนี้มันต้องดูแบบ จากแสงด้านนอกเนาะ สวยสวยสวย เออ เออ ไปแล้วเนี่ยเขาจะกลับแล้ว เดี๋ยวขอเดินแบบ เดินย้อนกลับไปทางนี้ เฮ้ยเขาพาลูกมาด้วย ลูกเล็ก เด็กน้อย ข้ามไปฝั่งนู้นอุ้ยขอข้ามไปด้วย ขอเขาข้ามไปได้ไหม ตอนนั้นเป็นละตอนนั้นเป็นบ้านคนหรือเป็นร้านกาแฟ มันเหมือนเป็นแบบบ้าน อลังการอยู่นะตรงนั้นนะ เขาจะไปแล้ว จะไปแล้วเขาจะไปแล้ว เขาจะไปแล้ว เห็นไหม เฮ้ยเขาไปแล้ว น้องเอาคุณป้า คุณพี่ อย่าเรียกเขาป้าต้องเรียกคุณพี่เออ คุณพี่ โอ้ไปแล้ว โอ้โห พี่ซิ่งอยู่นะ ไปทางนี้ พี่ก็ซิ่งอยู่นะ <laughs> พี่ก็ซิ่งอยู่นะ เดี๋ยวเราลองเดินไปทางนี้ พาไปเดินดูตรงนี้ต่อ อันนี้คือแบบว่าเป็นแค่ริมน้ำพอเนาะ ใครอยากดูคลิปวัดดอนหวายก็ ดูได้เลยที่ช่อง Sunny on Tour อันนี้ก็จะเป็นแบบ พาเดินเล่นริมคลองริมแม่น้ำ วัดดอนหวาย อุ้ยตรงนี้สดชื่นจังเลย ลมเย็นสบาย วิวทิวทัศน์สวยงาม อุ้ยร้านค้าใหญ่โตโออาอยู่นะเนี่ย นี่ด้านในนี้เป็นตลาดเนี่ยเราไปเดินเล่นมาแล้ว ซื้อของกิน เยอะแยะมากมายหมดแล้ว จบแล้ว อุ้ยตรงนี้เย็นจังเลย มุมนี้นี่คือมี จุดซื้อของกินเยอะนะถ้าสุด้า ซื้อมาแล้วเนี่ยมานั่งกินตรงแถวๆนี้ได้นะ สบายๆเลยเนี่ย ตอนนี้ก็ อุ้ยตอนนี้แบบ จะเริ่มบ่ายแก่แล้ว เริ่มบ่ายแก่ๆแล้ว อาจจะต้องถึงเวลาแบบ ไป รอรถกลับบ้านแล้วมั้ง <laughs> เดี๋ยวจะต้องไปเดินเล่น ไปเดินเล่นอีก ดู ให้ดูบรรยากาศ ดีอ่ะชอบ จริงๆก็ ถ้าแบบมันมีร้าน มันมีแถวนี้มันมีร้านกาแฟอะไรนะ ที่แบบว่านั่งอยู่ริมแม่น้ำอย่างนี้ <laughs> สรุปไปนั่งปุ๊บน้ำขึ้นวิ่งไม่ทัน โอเคทุกคนประมาณนี้นะครับเดี๋ยวซันเดินออกไปด้านนอกแล้ว